ต้นนี้ลักษณะเหมือนอุ้งมือเลยค่ะ เวลาเขาโตเขาใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะคะ
ก็ทำมาก็เรียกว่าลืมอ่ะ
ลืมไปเลย
ลืมตั้งนานเพื่อนแบ่งให้อีกนั่นแหละ
เพื่อนคือใครคะหวานจะขอแบ่งมั่งอะ
ก็หัวแรงจากหัวแรงไหมพอมันร้อนปุ๊บเราก็แปะแปะแปะจะทำจริงๆก็ต้องมันมาเซตทุกอย่างให้พร้อมก่อน
อ๋อใช่หัวแรงเจาะ อีแรงอะเหรอคะ ค่ะ
เหมือนเตรียมเครื่องก๋วยเตี๋ยวอะยาฆ่าเชื้อราที่นี่ก็ใช้น้ำส้มควันไม้ไม่ได้ใช้เคมี
ค่ะเป็นออร์แกนิก
ไม่ใช่หรอกกลัวตายเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหวานอีกเช่นเคยค่ะค่ะหวานก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มีโรงเรือนนะคะ ไม้สวยงามให้เราชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะหวานก็มา drop อยู่ที่ 28 Garden ค่ะ เจ้าของก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของกันเลย สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
เบสครับ
พี่เบสนะคะ พี่เบสหวานอยากถามหน่อยว่า ตอนนี้เห็นว่ามีแคคตัสเยอะมาก แล้วก็เป็นไม้แปลกๆทั้งนั้นเลย เรานำเข้ามาเองหรือว่าเราปลูกมาเองคะ
ที่เรายังไม่มีก็สั่งเม็ดมาเพาะไอ้ที่มีอยู่แล้วก็พัฒนาต่อ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
พี่เบสทำมานานหรือยังคะ
สะสม ก็ตั้งแต่ ออกจากงานมาก็ เวลาในการที่กลับมาทำงานหลังจากออกจากงานเนี่ยก็ประมาณ9
ค่ะ
ปีคือตอนแรกก็หามาให้แม่เลี้ยงไว้อะไรออกจากงานมาก็เหมือน
ค่ะ
มีแม่พันธุ์ไว้รอแล้ว
อ๋อ คุณแม่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย คุณเบสให้มาต้นเดียวคือถังทอง
ตั้งแต่ลูกชายเรียนมน
ค่ะ
เอามาหัวหนึ่งแม่เลี้ยงให้หนูหน่อย เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นเต็มบ้าน
เดี๋ยวให้พี่เบสแนะนำดีกว่า ต้นหายากๆ อย่างเช่นแผงคอมะ
แผงคอม้าใช่ฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
แผงคอม้ามันก็เป็นอะไรที่มันยากอยู่แล้วเพราะฝักหนึ่งก็
อืม
สามเม็ด2 เม็ดก็มีเม็ดเดียวก็มีที่
อ๋อ ฝักหนึ่งจะมีแค่แบบอาจจะมีเม็ดเดียวก็ได้
คือจำนวนเม็ดในฝักเนี่ยมันน้อยแล้วก็จำนวนแม่พันธุ์ที่เราต้องมีไว้เนี่ยมันต้องอาศัยจำนวนที่เยอะ
อ๋อ
ใช่แต่เนี้ยเราก็เพาะเก็บแบบ เลี้ยงแบบปล่อยมั่งลืมมั่งอะไรมั่งจนมันก็
ค่ะ
สรุปสุดท้ายสะสมแม่พันธุ์ก็คือมีอยู่เท่าที่เห็นอ่า
ค่ะ อันนี้ดอกของแผงโคมานะคะ
ใช่
นี่เดี๋ยวซูมชัดๆเลย
นี้เป็นอะไรช็อกโกแลตอะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็พี่ก็ไม่ค่อยแม่น
<laughs> นี่ล่ะคะ
ก็อันนี้เป็น ปูน่าครับปูน่า ต้นแม่พันธุ์ที่ได้มาเนี่ยสำหรับต้นนี้ถ้าให้เล่าว่าได้มายังไงเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแม่พันธุ์ที่เพื่อนที่รักกันสนิทกันนะ เขาได้ต้นมาจากถิ่นกำเนิดแล้วก็
อืม
ต้นของเขามันจะเลื้อยๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยจะเลื้อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเลยมีชื่ออีกชื่อว่า Dead Man Finger นิ้วคนตายอะครับ
อ๋อค่ะมิน่าทำไมอันนี้เหมือนอุ้งมือจัง
แต่ถ้าเราเด็ดหน่อจากต้นที่กราฟมาเราก็จะได้มาชำในลักษณะนี้เลยคือการส่งอาหารมันรวดเร็วและดีกว่า
ค่ะอันนี้สวยมากเลยขออนุญาตนะคะนี่ เป็นอุ้งมือจริงๆด้วย
โปโปก็สะสมมานานครับเป็นไม้ที่ ชำหน่อแล้วมันติดยากอ่ะกว่ารากจะออกบางทีก็มีอาการยืดแบบเนี้ย
อ๋อ
ไม้ชำหน่ออันนี้คือต้นแรกที่เด็ดมาชำ
อ๋อ ค่ะ
ก็นานครับกว่าจะได้แล้วมันก็พอเขารากดีแตกหน่อเซตฟอร์มขึ้นมาใหม่มันก็จะสวย
ต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะคะ
ก็ชำมาก็ เรียกว่าลืมอ่ะ
ลืมไปเลย
ลืมนานใช่มันนาน
ให้ดูสีดอกของน้องโคเปียโปนะคะชัดๆนะคะ
ต้นเนี้ย มันก็สูงขึ้นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นไม้ลำฟ้าก็เพื่อนแบ่งให้อีกนั่นแหละ
อืม
เพื่อนแบ่งให้แบ่งมาให้กิ่งหนึ่ง
เพื่อนคือใครคะหวานจะขอแบ่งมั่ง อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
น่าจะเป็นพี่โลโซ ซีวิวุฒตัวหนึ่งฮะ พี่โลโซก็มีหลายตัวไอ้ด้านหลังนั่นก็พี่โลโซแต่มันเป็นไซส์เล็กเป็นกลุ่มพันธุ์เล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะนี่จะเป็นต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นเล็กข้างในนะคะ
เนี่ยมีพี่โลโซมีสเตโน เนี่ยอันนี้ก็สเตโนอันนี้ก็สตอนี้ก็สเตโน
สูงทั้งคู่
จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่ชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็มีเมโลที่รักษามาได้จนถึงทุกวันนี้
เมโล
เมโล
ไปดูกัน
เซฟทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็น เลี้ยงมานานแล้วคือเก็บมาเจอ
อืม
อะไรแปลกๆก็เก็บมา
ค่ะ
โดยไม่สนใจว่าจะชื่ออะไร
อ๋อเก็บมาก่อน
เก็บมาก่อน ตัวนี้เป็นลูกไม้ที่ได้โดยบังเอิญนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพอเลี้ยงโตขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยทำไมมันออกเซฟเร็วก็เลยถามในกลุ่ม
อ๋อ ค่ะ
ว่าชื่ออะไรเพราะอยากรู้ชื่อสรุปก็ไม่มีชื่อก็คือเป็นไม้ที่เกิดที่บ้าน
อ๋อ อ๋อนี่นะคะนี่ต้นใหญ่ ตรงนี้คือหน่อของเขาเหรอคะพี่เบส
ใช่มันมีอาการแตกหน่อบน
เซฟคืออะไรอะคะ
cephalium ก็คือตำแหน่งที่เขาใช้ออกดอกและขยายพันธุ์
อ๋อเราเรียกเซฟเฟเลียม
ฮะ ใช่สังเกตจากเม็ดเราจะเก็บจากบน ceph ของเขา
ค่ะ
เพราะว่าเมโลจะไม่มีหน่อนอกจากจะเกิดการเสียหายของยอด ไม้แคคตัสไม้หัวทุกต้นนะฮะอย่างถังทองเนี่ย
อืม
จะ โดยธรรมชาติถ้าไม่มีอะไรผิดปกติก็จะให้เมล็ดอย่างเดียวเฟอร์โลฟิโนอย่างถังทองถังเงินนะฮะ
ค่ะ
เมโลเนี่ย จะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ทางเมล็ดอย่างเดียวคือไม้อย่างถังทองเมโลเฟอร์โลมันติดฝักของมันเอง
ค่ะ
แต่ถ้าจะผสมก็เป็นการบีบใช้จินตนาการว่าเราอยากจะได้อะไรมาผสมกับอะไรให้ออกมาเป็นอะไร
ค่ะ
เราก็ต้องมาเคลียร์ใช่แล้วก็
เราทำเอง อ่า
คุม
ค่ะ
ไม่ให้แมลงเข้ามายุ่งอีก
อ๋อ
curvispinus ฮะ
Curvispinus ด่างนะคะ
ถ้าบ้านเราก็เรียกปะการังเขากวาง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าชื่อเขาก็ Stenoclada ต้นนี้เลยเนี่ยอาป้อมแบ่งให้
ได้ ค่ะ
ต้นหนึ่งแล้วก็ พอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มาลงดินตรงนี้ที่แรกแล้วก็อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
แล้วมันก็
อาป้อมจากกระท่อมลุงจรนะคะ
ใช่ก็ได้มาก็กระถางก็กิ่ง
ค่ะ
คือตัวนี้เท่าที่รู้มีอยู่สองแบบ
ค่ะ
คืออันนี้พุ่มแน่น กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะ เป็นแส้เหมือนหางกระรอก
คือเขาแผ่ออกไป
คือกิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะยาวมาแล้วเป็นพวงคือจะไม่พุ่ม
อ๋อ อ๋อเป็นพวงห้อยลงมาเหรอคะ
แน่นอย่างนี้ ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ลักษณะกิ่งอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
สเตโนคาดา
สเตโนคาดา หวานต้องไปใส่ชื่ออีกเยอะเลยอ่ะ
แล้วที่ชอบก็มีพวกเนี้ยใหญ่ๆบิ๊กๆอันเนี้ยตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่เนี้ยพอเม็ด อันนี้กิ่งชำ
นี่พอเมตร
อันนี้กิ่งชำอันนี้อายุมากกว่า
ค่ะชื่ออะไรนะ
อันนี้พาชีปิงลาย
พาชีปิงลายนะคะ
เล็กเทนอะบอริจินัม
โอ้ยาวจังเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเรามาชมวิธีผสมเกสรจากพี่เบสกันเลยค่ะ
ส่วนเกสรก็คือ เกสรที่อยู่ข้างล่าง เป็นเกสรตัวผู้
ค่ะ
ครับ เราก็คีบ ละออง มาใส่ที่เกสรตัวเมีย
อืมใส่ต้นเดียวกันเหรอคะ
ต้นเดียวกันก็ได้ข้ามดอกก็ได้ถ้ามีต้นเดียวมันก็ต้องต้นเดียวกัน
อ๋อ
ถ้ามีอย่างต้นโน้นอ่ะอันเดียวกัน
ค่ะ
เราก็สามารถเอามาแจมกันได้ทีนี้เราก็คีบ
เนาะ ค่ะ
ก็ ปัด มันมีช่วงเวลานะบางอย่างละอองเกสรตัวผู้เนี่ยมันฟูมาก ถ้าตัวไหนเรารู้มันฟูมากเราก็แค่แตะมันจะมีมันเป็นละอองแค่นั้นเอง
ค่ะ
มาแตะแค่นี้ก็ได้ แต่บางอย่างต้องคีบ อย่างแอสโตเงี้ย
ค่ะ
ควรจะเอา forceps เนี่ยคีบละอองตัวผู้เยอะๆเลยแล้วก็มากองแล้วก็ใช้พู่กันปักใส่
อืม ค่ะทำไมแอสโตต้องใช้เยอะล่ะคะ
ก็จากทดลองดูใส่
มีโอกาสติดมากกว่า
พอใส่เยอะแล้วท้องใหญ่ประมาณนั้น
ใส่น้อยเชื้อน้อยนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ชื่ออะไรอะคะพี่เบส
นะ ชูแมนนะฮะหนามกุด
อ๋อ มีหน้าของหวานมีแต่หนามเยอะแยะไปหมดเลย
คืออาจารย์บีพัฒนามาว่ามีหนามเดียว
ค่ะ
แล้วก็ไปได้ของแกมาตอนไปซื้อแกก็บอกแกใส่หนามกุดไปด้วยพอขยายออกมาเรื่อยๆก็ได้หนามกุดออกมาจริงๆมีหนามกุดปนออกมาเนี่ยอย่างนี้ชัดเลย
อืม ค่ะ อ่า
ได้พันธุ์มาจากท่านอาจารย์
อาจารย์บีนะคะ
เนี่ยฮะ Dead Man Finger ต้นแม่ เนี่ยโขดจะมีอย่างเงี้ยเนี่ยต้นแม่
อืม อ๋อ
ที่เล่าให้ฟังไปตอนโน้น
ค่ะ
นี่การเพาะเมล็ดเนี่ยจะเก็บเมล็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยไปล้าง
ค่ะ
แล้วตากแดดพอเม็ดแห้งร่วนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เก็บใส่ซองติดชื่ออะไรเรียบร้อย
อืม
เสร็จแล้วก็เอาซองมาดูว่า ซองเนี้ยจะได้กี่ถ้วยเราจะเพาะถ้วยไหนจะเพาะไซส์ถ้วย4นิ้วหรือว่าจะเพาะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่ถ้วย6นิ้วที่นี่จะมี2ขนาดไง
อืม ค่ะ นี่ก็จะเป็นถ้วยโฟมเล็กนะคะ
ใช่ ทีนี้ก็มาประมาณดูว่า ไม้ที่เก็บเม็ดได้น้อย
ค่ะ
ก็จะเพาะในถ้วยเล็กเพราะว่า เก็บเม็ดได้น้อยเนี่ยสามารถโรยถ้วยเล็กได้สมมุติว่า2ถ้วยแต่ว่ามันโรยถ้วยใหญ่ได้ไม่เต็มถ้วยไง
ค่ะ อ๋อ ไม่คุ้ม
ใช่ พอเตรียมถ้วยใส่ดินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมาแช่
ค่ะ
ที่นี่การแช่ของเราก็คือเราจะใส่ยาฆ่าเชื้อราไปเลยก็ได้ นะในน้ำที่แช่ หรือจะแช่น้ำเปล่าแล้วก็มาใส่ยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ฉีดพ่นก่อนจะโรยเมล็ดก็ได้ ที่นี่จะทำอย่างนั้น
ค่ะ
เนี่ยเราก็ใส่ถาดไป ประมาณเนี้ย เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรูที่วัสดุเพาะของเราเนี่ยมันจะเล็ดลอด
ค่ะ
ออกไป
อืม
ข้างนอกได้
ค่ะ
พี่ก็จะโรยด้วย หินภูเขาไฟ เม็ดใหญ่ แต่นี้เม็ดใหญ่หมดก็เลยเอาเม็ดกลางมาใช้แทนอุดรูมัน
<chuckles>
วัสดุเพาะจะได้ไม่หายไปไหน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จะใส่ดินเพาะดินเพาะก็พีทมอสผสมกับหินภูเขาไฟเหมือนกัน
ค่ะ
ดินเพาะ แต่จริงๆต้องชื้นนะแต่นี้มันแห้งหมด
แล้วเอาน้ำใส่ได้เลยไหมคะ <chuckles>
ได้ ใส่ก็คลุก
โอ้ใส่จริงด้วย
จริงๆมันควรจะชื้นไง
ค่ะ
เพราะว่าก่อนจะทำจริงๆก็ต้องมันมาเซตทุกอย่างให้พร้อมก่อน
ค่ะ
เหมือนเตรียมเครื่องก๋วยเตี๋ยว พร้อมที่จะหยิบนู่นใส่หยิบนี่ใส่เงี้ย
ค่ะ
พอชื้นได้ที่ปุ๊บ ความชื้นมันจะทำให้วัสดุเพาะมันไม่แยกตัวด้วยไม่ใช่โรยไปข้างล่างละเอียดมันจะแยกตัว
ค่ะ
ก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ในถาด
ค่ะ
เนี่ย ถาดก็จะเรียงเป็นคอนโดขึ้นมาเลยถาดละ8ถ้วยก็เรียงขึ้นมาเลย
อ๋อ
แช่ไว้วันเดียว พอครบ1วันปุ๊บก็จะเอาออกจากการแช่แล้วก็จะมาฉีดยาฆ่าเชื้อรา
ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อราที่นี่ก็ใช้น้ำส้มควันไม้
อืม
ไม่ได้ใช้เคมี
ค่ะ เป็นออร์แกนิก
ใช้น้ำส้มควันไม้ไม่ใช่หรอกกลัวตายเร็ว
อ๋อ
ฉีดน้ำส้มควันไม้ให้ชุ่มเลยเสร็จแล้วก็โรยเมล็ด
ค่ะ
พอโรยเมล็ดเสร็จปุ๊บก็ใส่ถุง
เป็นระบบปิดใช่ไหมคะ
ถุงเราก็จะมาพับไว้รอเลย
ค่ะ
ทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมหมด พอหลังจากโรยเมล็ดเสร็จปุ๊บก็จะ โรยด้วยหินเล็กอีก นี่สมมุติว่าเราโรยเมล็ดไปแล้วนะ
ค่ะ
ก็โรยด้วยหินเล็ก
ทำไมเราถึงต้องใช้หินโรยซ้ำเมล็ดอะคะ
คือเหมือนกับว่าหนึ่งกดเมล็ดให้มันจมไปนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ เวลาที่มันงอกเนี่ยมันจะมีหินคอยประคอง
อ๋อ
ไม่ให้ต้นมันล้มไปล้มมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยพอโรยหินเสร็จปุ๊บก็จะเอามาใส่ถุง ใส่ถุงเสร็จก็ มัดปากถุง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าทำตามนั่นถุงมันจะมีน้ำ
ค่ะ
ใช่
น้ำของที่ผสมกับยากันลาอะไรอย่างงี้ไว้
ใช่ ใช่ใช่ไอ้มัด
ค่ะนี่ก็คือหน้าตาของการเพาะเมล็ดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ช้าง
อ๋อตอนนี้ช้างเหรอคะ
ครับตัวนี้เป็นช้าง
อันนี้กี่เดือนแล้วคะ
อันนี้เพิ่งเพาะไป เมื่อต้นเดือนเมษา ไซส์นี้ก็จะเปิดละ
ค่ะอ๋อ
ประมาณเดือนนึงเนี่ยอย่างอันนี้เทอร์บิก็เปิดออกมาละ
อ๋อ ค่ะ
แต่การเปิดออกมาเราจะต้องมีเวลาที่จะมา โชยน้ำเขาเพราะว่า
ค่ะ
ธรรมชาติมันต้องค่อยๆปรับ
อื
ค่อยๆเปลี่ยน
ม
จะไป แบบหักดิบเลยไม่ได้
ค่ะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้คือเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะแบบไม่ได้ไหม้ใช่ไหม
ไม่ได้ไหมฮะ
ค่ะ
เพียงแค่หิวน้ำมากหน่อยแค่นั้นเอง คือดินเก่า
อ๋อ
ที่เหลือกองนั้นทั้งกองเลย ทีเนี้ยพี่ก็จะมา mix กับใบไม้ดินใบไม้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อปลูกไม้กระถางขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่มันอยู่ภายนอกได้
อืม
แล้วเราก็เติมอาหารเข้าไปในดิน
ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มาถึงเรื่องโรงเรือนแล้วค่ะ โรงเรือนพี่เบสออกแบบเองเลยหรือเปล่า
ครับออกแบบเอง
ค่ะ ใช้วัสดุอะไรบ้าง
ก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็ วัสดุปลูกก็เป็นพลาสติก greenhouse การล็อกก็จะล็อกด้วยตัวคลิปล็อก
ค่ะ
นะแล้วก็รัดลังพลาสติกด้วยสายรัดหลังคา แมลงช่วยพรางแสง
ค่ะ
เพราะว่า สถิติตอนนี้มาเอามาอยู่ในโรงเรือนแล้วก็ยังไหม้ <laughs> มันร้อนมาก
<laughs> ค่ะ
ก็เลยต้องมีสแลนช่วย
อืม ก็จะไม้ก็สวยขึ้นดีขึ้น
ก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ละโรงมันก็แตกต่างกันไปครับ
ค่ะ
โรงนี้เนี่ย มันก็ ที่
อ๋อ 250,000
รวมทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งพื้นคอนกรีตทั้งการก่อกระบะแล้วก็ผสมดินใส่พร้อมที่จะปลูก
ค่ะการทำเนี่ยสังเกตเลยว่าจะเป็นการทำไล่ระดับกันนะคะไม่ได้คุมทั้งหมด ให้ช่องลมผ่านด้วย
ก็คือต้องการระบายความร้อนออกเพราะว่าถ้าหากว่าโค้งเลยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลมมันผ่านไม่ได้เนี่ยมันความร้อนมันก็จะระอุ การเดินชมเดินอะไรเนี่ยมันก็จะทรมานมากกว่า
อันนี้ดินที่ใช้เป็นดินแคคตัสเหรอคะพี่เบส
ก็เป็นดินก็มีทรายแกลบเก่าที่ใช้จะมีปุ๋ยผงแล้วก็ใบดินใบไม้
ค่ะ ค่ะ อืมเอามาผสมกัน
ใช่ข้างล่างเอาปูด้วยถ่าน เอาถ่านปูก่อน
ค่ะ
ที่นี่จะใช้ถ่านในเป็นวัสดุรองก้นแทบจะทุกอย่างเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
เคยใช้มะพร้าวสับแล้วมันมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็เลยตัดปัญหา จนเดี๋ยวนี้เผาถ่านก็ทิ้งไว้แล้ว
<laughs>
ต้องถามตัวเองให้แน่ๆก่อนว่าชอบจริงเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ชอบแล้วมันก็จะเสียเวลา
ค่ะดูว่าตัวเองชอบสิ่งไหนก่อนนะคะชอบต้นไม้แบบไหนด้วย
ใช่
แล้วก็ทำลงมือทำไปนะคะ
ใช่
ถ้าใครสนใจที่อยากจะติดต่อพี่เบสติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ได้ทาง Facebook ก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีเพจ28 Garden
ต้องขอขอบคุณพี่เบสมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็แนะนำหลายอย่างให้กับเราเลยนะคะ
ครับ
ก็จบแล้วสำหรับ28 Garden ที่อุตรดิตถ์ค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย